กับ Country Development อันเดียวกันไหมเนี่ย สวัสดีค่ะพี่เด็กแนว
ครับ คุณม่อนครับ
โอ้ยเขาบอกว่า CGD โดนถล่มโหดมากเลย
CGD เหรอครับ
พี่เป็นญาติกับเขาเปล่า
อ๋อราคาตีกลับมาเนี่ยฮะแสดงว่าออเดอร์ผิดถ้าแบบนี้
อ๋อเดินผิดโอ้พี่เด็กแนวไอ้ยะ
ถ้าดูอย่างนี้นะฮะถ้าดูอย่างนี้ออเดอร์น่าจะผิดเพราะว่าราคาถูกดึงกลับขึ้นมา
โอ้เหรอคะพี่เดี๋ยวนะ เอาพี่ดูให้เขาหน่อยแล้วเขาตามกันอันเนี้ยพี่
มันนี้มันลงไปลงที่79ตังค์แล้วก็ราคาดีกลับขึ้นมาที่ 1.08 ทันที
โอ้ถล่ม
ผมว่าถ้าอาการแบบนี้คือออเดอร์ผิดครับน่าจะเคาะผิด
อ๋อพี่เด็กแนวเขาบอกออเดอร์ผิดนะคะคุณอิชิโมโกะ
ผม ประเมินเอาจาก สถานการณ์นะครับประเมินสถานการณ์ครับ
ค่ะค่ะ โหถล่มถล่ม
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนขายด้วย fundamental ราคามันจะไม่ขึ้นครับ
โอ
แต่ถ้าอย่างนี้แสดงว่าอาจจะเป็นออเดอร์ผิดครับ
้ โอ้ค่ะ
นะฮะ
โอ้ผิดบ่อยอย่างนี้ก็ตายเหงื่อแตกเหงื่อแตนคนที่เก็บไว้บาทหนึ่งก็สุดเลย
เพราะว่า ก็กลับมาที่เดิมมาเนี่ยฮะตอนนี้ 1.08
อ่า จ้าจ้าพี่เด็กแนวบอกแล้วนะ
นะฮะผมเดาเอานะผมเดาเอาผมไม่ได้หมายความว่า
มีคนฝาก ค่ะ
ดูจากอะไรเพราะผมเพิ่งเห็นราคาเนี่ยนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ พี่เด็กแนวแกเดานะแกบอกว่าแกเดานะ
นะครับ ครับ นะครับนะครับเดา
ญาติญาติกับแกหน่อยหนึ่งนะฮะ
นะฮะ
อืมอ่ะ
เอายังไงต่อ
<laughs> พูดไปต่อไม่ถูกเลย
มาหุ้นตัวอื่นดีกว่าครับอย่าพูดถึงหุ้นในเครือเดี๋ยวเขาหาว่ามีเอี่ยวมีนอกมีในไม่ดีครับเมื่อกี้เดาเอาเฉยๆนะฮะ
อาจารย์ค่ะ เออมีนอกมีในไม่ได้ไม่ได้ อาจารย์ค่ะ อ่า
เอาหุ้นตัวที่เอาของถูกมาแล้วกันตอนนี้ตลาดหุ้นบ้านเรานี่ PE สูงนั่นเลย
อ่า20 เท่าละอ่ะ
เอา ของถูกแล้วกันนะฮะ
อ่ะของถูกของถูก
ตัวนี้เป็น PE ที่ถูกสุดในกลุ่มนะครับถูกสุดในกลุ่มเช่าซื้อเลยแต่ผมว่าไม่ควรจะถูกขนาดนี้ทั้งที่
ค่ะ ค่ะ
งบการเงินสวยนะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ย ค่า PE เฉลี่ยอยู่ประมาณ 15-16 เท่านะครับแต่ราคาแต่หุ้นในกลุ่มแต่ตัวเนี้ย มีค่า PE เป็น 9 เท่าเศษ
ค่ะ
ผมว่าถูกไป
ค่ะ
ราคาถ้าเกิดเอา PE ขึ้นมาที่ค่าเฉลี่ยของกลุ่มเนี้ยราคาจะบวกไปบาทกว่านะครับ
อืม
ผมว่า ติดไม้ติดมือไปเป็นหุ้นเล็กเพราะตลาดมันเริ่มผันผวนนะฮะตลาดมัน
ค่ะ
overbought ไง
ค่ะ
เวลาตลาด overbought ต้องกลับมาหาหุ้นที่ PE ต่ำไว้ก่อน นะครับถ้าเกิดว่าตลาด overbought แล้วหุ้นที่ PE สูงเนี่ยมันจะทำให้เหวี่ยงตัวแรงนะโดนขายแรง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ระวังนิดหนึ่งผมเดาว่าตลาดที่รูดลงมาเนี่ย จาก high เนี่ยนะครับ ไม่ได้มีอะไรหรอกผมว่าน่าจะเป็นการ take profit ของกองทุนหรือของ prop trade ก็ตามแค่นั้นเองไม่น่าจะมีอะไรเพราะตลาดถือว่ายังแข็งแรงอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะพี่
นะฮะแข็งแรงอยู่ เราก็มาเลือกตัวที่ PE ต่ำแล้วกัน
อืม
ตัวนี้ครับตัวเล็กๆ IFS ครับเช่าซื้อ
I F S
IFS เช่าซื้อนะครับ
R ชื่อ
แบงก์ยิ่งลดดอกเบี้ยเขายิ่งได้ประโยชน์ครับค่า PE เพียง
Capital
9.5 เท่า ถ้า PE เราปรับขึ้นไปเท่ากับค่าเฉลี่ย 15 เท่า
ค่ะ
IFS นั้นควรจะมีราคาพื้นฐานเหมาะสมที่ประมาณ 3.70 บาทโดยประมาณ
โอ
นะครับผมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องไป
้
3.70 บาทนะครับแต่ผมว่าราคาหุ้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยครับควรจะไปสูงกว่านี้
ค่ะ อืม
ควรจะไปยืนแถวๆสัก ควรจะกลับไปยืนนะฮะ 2.8 บวกครับ ถึงจะถือว่าเหมาะสมกับ สถานะ ของหุ้นนะฮะหุ้นดีๆอย่างนี้ไม่ควรที่จะราคาต่ำแบบนี้นะครับ
2.80 ใช่ใช่ยิวก็ดีด้วยนะ
IFS ใช่เป็นหุ้นที่ดีครั้บ
โอ ทำไมมันหลุดล่อสายตามันเพราะอะไรอ่ะ
หลายคนก็สงสัย ไม่มีเจ้ามือมั้งครับ ใครอยากเป็นเจ้ามือเข้าไปคุยกับเขานะฮะ
เดี๋ยวเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะ
คงไม่อย่างนั้นเพราะว่าดูสถานะของ บริษัทผมว่าเขาแข็งแรง
ค่ะ
นะเขาแข็งแรงแล้วก็ ผมว่าโอเคอ่ะผมว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่งบการเงินค่อนข้างสะอาดนะครับ IFS นะฮะ
เออยิวก็ดี
ก็
5% ยิ่งกว่าดอก
ราคาน่าจะดีกว่านี้นะครับ
ซื้อบาทเดียวได้
IFS นะครับแล้วก็มี IFS ที่เป็น IFS Capital ถือ2กลุ่มนี่รวมกันก็70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะแข็งแรงมากครับ
ค่ะ อื
ถือว่า
ม
เป็นบริษัทที่แข็งแรงมากนะฮะแล้วก็ ถือว่ามีกำไรสะสมดีตั้ง500กว่าล้าน
ค่ะ
นะผมประเมินเอาว่าราคาหุ้นควรจะกลับไปยืน2อ้าวจามใช่ไหม
โทษทีพี่กำไรสะสมเยอะเลยฮัดเชยเลย
นะ จามเลยนะฮะ
<laughs> แซวพี่เด็กนะ
ก็เอาตามนี้แหละผมว่าน่าจะกลับไปแถว2.80
ค่ะ
บาทแล้วก็ตั้งต้นกันตรงนั้นแหละถึงจะเหมาะสมครับ
อ๋อ
นะฮะ ก็ฝากไอ้ส่วนราคาหลุดนะครับถ้าดูจากตรงนี้ถ้าเกิดหลุด 2.52 นะครับเดี๋ยวนะขอดูกราฟนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
กราฟเขาย่ำอยู่ตรงไหนที่ไม่หลุด กราฟเขา248ไม่หลุด248ไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอาไว้อย่างนี้เราดูของโลวันนี้ 2.52 นะครับไม่ควรหลุด 2.52 หรือ 2.54 ก็ได้เอาไม่ควรหลุดแล้วกัน4ช่องก็พอนะครับถ้าหลุดไปก็พักออกมาก่อน
อืม
แนวต้านตรงนี้ 2.80 นะครับถ้าผ่าน 2.80 ได้หรือวันนี้ปิดเขียวแบบนี้นะครับวันนี้ปิดแถวๆนี้นี่สัญญาณซื้อมาพรุ่งนี้เลย คนที่ซื้อพรุ่งนี้คือ follow buy แล้วคนที่ซื้อวันนี้คือไม้ต้นของวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับอย่าไปรอปิดสูงนะครับผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับคุณม่อน
อืม ค่ะ
IFS ครับส่วนตัวที่ให้ตอนเช้าคือ
เช้า
Star Micro ผมว่าสวย
SMT แต่มันไม่ยืน7.10 บาทอ่ะ
มันจะผ่านแล้วนะ
เลยไม่ ได้ซื้อกันเลย
มันจะผ่านแล้วนะคุณม่อน
โอ้พี่เด็กแมวออกจะผ่านแล้วค่ะ
จะผ่าน7นี่มันข้อ 715แล้วนะครับ
เอ้าทะลุไปแล้วเอ้า
เห็นไหม
เอ้าทะลุแล้วทะลุแล้ว
ข้อ 715แล้วด้วย นะครับเอาตัวกลางไปตัวหนึ่ง
SMT
Star Micro แล้วตัวเล็กไปตัวหนึ่ง IFS นะครับ
ค่ะ
น่าสนใจนะครับสองตัวนี้เล่นสวนตลาดไป
อ๋อ เอา follow ถ้า follow 7.15แล้วมันจะไปตรงไหนต่อคะ
คือวันนี้ตัว Star Micro นะถ้าเกิดวันนี้ปิด เอาว่าปิดแถวเนี้ย สัญญาณซื้อก็มาแล้ว
เอ้าคุณผู้ชม
ซื้อมาแล้วนะครับแล้วมันไม่ overbought ด้วย นะครับแล้วพรุ่งนี้เปิดถ้าพรุ่งนี้เปิดแล้วปิดเขียวต่อนี่ยาวนะครับงานนี้
เอ้ายาวขนาดไหนพี่
นะครับ ก็ ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปเอาว่าวันนี้ปิดสวยก็ปิดไม้ปิดมือกลับบ้านแล้วกัน
อ๋อ อ๋ออะทะลุแล้วทะลุค่ะเบรกแล้วฮะ
นะฮะ ครับ
7.10 บาท แต่อยากรู้ว่ามันจากขนาดไหนก็กลับไปฟังรายการย้อนหลังได้นะคะ
ฟังตอนช่วง 11 โมงกว่าเนาะ
เมื่อเช้ามี พี่เด็กแนวพูดไปแล้ว
ใช่ นะครับ
ค่ะ
ก็ IFS ด้วยครับติดไม้ติดมือไป IFS 1 ตัวครับผม
ค่ะอ่ะได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ